วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำดอกกุหลาบจากใบเตยกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีใบเตยกรรไกรแล้วก็แม็กนะคะ ทุกคน เริ่มแรกนะ เราเอาใบเตยมาแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ม้วนลงมา ให้มันเหลือสักประมาณนิ้วสองนิ้วนะคะ เอาไว้เป็นก้านจับ ม้วนลงมาสักสองทบอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็หักไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ม้วนนะคะ ทุกคน ม้วน แล้วเราก็พอมันจะสุดช่วงเนี้ยเราก็ม้วน แล้วก็แบบนี้ค่ะ หักไปด้านหลังแล้วก็ม้วนเข้าพอใกล้จะสุดแล้วก็หักไปด้านหลังแล้วก็ม้วนเข้า ทุกคนอย่าบีบแบบอย่าอย่ากดแรงนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย มันจะแบนแตะเลยนะ แล้วก็ทำไปจนสุดเลยทุกคน จับแบบนี้แค่ประคองนะคะ ไม่ให้เขาเด้ง แล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้ หมุนไป แล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมุนแบบนี้นะคะ สังเกตมันจะสลับกันนะตรงรอยพับ มันก็จะสับกันไป ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ขนาดของใบเตยนะ ถ้าขนาดมันใบมันกว้างใบมันยาว มันก็จะได้ดอกใหญ่นะคะ ทุกคน แล้วก็ทำไปจนสุดเลยนะคะให้มันเหลือไว้สักประมาณนิ้วกว่าๆนะคะทุกคน แล้วก็พับไปด้านหลังเหมือนเดิม พับไปแล้วก็ให้เขามาอยู่ตรงนี้นะ ตรงก้านนะ ทุกคนเห็นไหม ตรงก้านแบบนี้ ตรงนี้ยังจับอยู่นะ เสร็จแล้วเราก็แม็ก แม็กแบบชิดๆโคนนะคะทุกคน นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ขยับขยับเอา เสร็จแล้วนะคะ ดอกกุหลาบจากใบเตยนะทุกคน จะเอาไปประดับกระทงก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปทำแบบเสียบไม้ แล้วก็เอาไปเข้าช่อไปไหว้พระได้นะคะ ลองทำกันดูนะทุกคน ง่าย ช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงละ